คุณจะเชื่อไหม มีคนชนะ Battlefield 6 โหมด Battle Royale ได้โดยที่ไม่ต้องยิงใครเลย เรื่องเหลือเชื่อนี้เกิดขึ้นจริง และกำลังเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์อยากรู้ไหมว่าเขาทำได้อย่างไร มาดูกัน สวัสดีครับเพื่อนๆเกมเมอร์ทุกคน ช่วงนี้หลายคนคงกำลังติดหนึบอยู่กับ Battlefield Race หรือชื่อที่เรียกกันติดปากคือ Battlefield 6 โหมด Battle Royale ที่ทาง EA ใจดีเปิดให้เล่นฟรีๆบน Steam ใช่ไหมล่ะครับ ใครยังไม่มีรีบไปโหลดเลยนะ กติกาการเล่นก็อย่างที่รู้กันดีอยู่แล้ว คือโดดร่มลงสนามรบ สู้กับคนอื่นๆ แล้วก็พยายามเอาชีวิตรอดในวงที่บีบเล็กลงเรื่อยๆ ใครเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายก็เป็นผู้ชนะไป แต่คราวนี้ทีมงาน Online Station ขอนำเสนอเรื่องราวสุดฮาของเกมเมอร์ท่านหนึ่งที่มีวิธีการเล่นที่เรียกได้ว่า สร้างสรรค์ สุดๆ เขาคนนั้นมีชื่อว่าแจมคาวและเขาได้โพสต์คลิปวิดีโอการเล่น Battlefield Race ของเขาลงบน Instagram ซึ่งวิธีการเล่นของเขานั้นแตกต่างจากคนอื่นอย่างสิ้นเชิง แล้วเขาทำอะไร พี่แกเล่นซ่อนแอบครับ ใช่แล้วฟังไม่ผิดเขาไม่ได้วิ่งและยิงใคร แต่เขาแอบเข้าไปอยู่ในท่อปูนขนาดใหญ่ที่อยู่ในฉาก นึกภาพตามนะท่อปูนที่ปกติเราไม่ได้สนใจอะไร แล้วก็อยู่อย่างนั้น วงบีบเข้ามาเรื่อยๆบีบจนเพื่อนร่วมทีมตายหมดบีบจนผู้เล่นคนอื่นๆ ล้มหายตายจากไป แต่พี่แกก็ยังคงอยู่ในท่อ และในที่สุดเหลือเขาคนเดียว เขาชนะเกม Battlefield Race ได้สำเร็จ โดยที่ไม่ต้องลั่นกระสุนแม้แต่นัดเดียว แต่เดี๋ยวก่อนตรงนี้แหละที่น่าสนใจ หลายคนอาจจะมองว่านี่คือ กลยุทธ์ที่ฉลาดสุดๆ เพราะเขารู้จักใช้ประโยชน์จากสภาพแวดล้อม แต่ก็มีอีกหลายคนที่มองว่านี่คือการ เอาเปรียบ หรือ ขี้โกง เพราะเขาไม่ได้เล่นตามวัตถุประสงค์หลักของเกม ที่ต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไร คุณสามารถเข้าไปดูคลิปวิดีโอต้นฉบับได้ที่อินสตาแกรมของแจมคาวตามลิงก์นี้เลยครับแจมคาว https://www.instagram.com/jamcow/?full 2 j 3 2 flow kick เงินเคฟุ2 6 0 v g 0 w k 1 c 3 j 0 y w h 2 j 5 m p c o d w 5 m j 0 w 2 l 0 Q A K 1 at 1 L L 9 A 94 W B 8 Q 3 K K T S W P T P 2 M R 9 T J 5 Q B P 5 5 H H M 0 D 7 H K K K B 6 P D เหรียญ W สำหรับข่าวสารเกม PC คอนโซลอื่นๆ สามารถติดตามได้ที่ Online Station นะครับ ข่าวเกม PC คอนโซล https://www.online-station.net/pc-console-game Battlefield 6 ข้อมูลเกมเศร้า Battlefield 6 https://www.online-station.net/game/466 เกม Battlefield 6 เปิดตัวครั้งแรกเมื่อ 10 ตุลาคม 25 แพลตฟอร์ม พัฒนาโดย เผยแพร่โดย ประเภทเกม แชร์เรื่องราวนี้ให้เพื่อนๆคุณได้อ่านกัน กองบรรณาธิการ Online Station ผู้หลงใหลในเกมแนวแอคชั่น RPG บทความก่อนหน้า Escape from Tarkov โดนรีวิวแง่ลบบน Steam เพียบเหตุเซิร์ฟเวอร์ล่มทำเข้าเล่นเกมไม่ได้ Escape from Tarkov https://www.online-station.net/pc-console-game/994271 แล้วคุณล่ะ เคยเจอกับสถานการณ์แปลกๆในเกมบ้างไหม คิดว่าการเอาชนะแบบแจมคาวนี่ ฉลาด หรือ ขี้โกง ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย